สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาด้วยส่วนกิจกรรมกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยเล่นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของสุ่มกาชากันก่อน อ่ะกาชาวันนี้เป็นคิวของเกงก้านะครับ เป็นเกงก้าร่างพิเศษนะ ตัวนี้ก็จะเก่งนิดนึงนะครับผม เก่งกว่าเกงก้าร่างปกติแหละนะครับ ก็สุ่มอยู่ที่ แปด รอบเนาะ แล้วก็จะได้แว่นตาบกสีด้วยนะครับ รางวัลใช้เพชรเนี่ยจะเป็นหินดาวหางนะ สามร้อยสี่สิบ ชิ้น แล้วก็พวกกล่องอัพหัวใจนะ ที่เป็นความสัมพันธ์ระดับ ห้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่อง แล้วก็นี่เลยครับ อ่า สามหมื่น เพชรเนี่ยจะได้บัตรจับระดับสูง สองร้อย ใบนะครับผม ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับเทพหลุดในเขตจับนะ มันไม่มาสักทีนะตรงนี้ อ่ะโอเค ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวงล้อเศษชิปทั่วไปนะฮะ ก็สำหรับสายฟรีก็สามารถหมุนได้หนึ่งครั้งนะครับ ห้าร้อย เพชรเนาะ ซึ่งผมมีเพชรไม่ถึง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็สำหรับใครที่สายเติมก็คือสามารถหมุนได้สิบรอบนะ ถ้าเกิดเติม ห้าพัน เพชรนะครับ ผมก็ตามจำนวนที่เขาเขียนเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สามสิบสาม ยี่สิบห้า ชิ้นเนาะ สูงสุดก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ชิ้นนะครับ ต่อมาเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ รางวัล A เนี่ย อ่า หกร้อย เพชรก่อนละกัน หกร้อย เพชรรางวัล A จะเป็น อ่า ปั๊มแซ่สามร้อยชิ้นครับ อุกกาบาต สิบห้า รางวัล B จะเป็นผลไม้ ยี่สิบ นะครับ ระดับสูงนะ แล้วก็กล่อง skill สิบ นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ หนึ่งพัน เพชรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรางวัลเดิมแหละ แต่ว่าได้จำนวนที่มากขึ้นนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย สองพัน เพชรก็จะเป็นปั๊มแซดเหมือนกัน แต่ว่าปั๊มแซดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นเลย อุกกาบาต ยี่สิบห้า ส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็นผลไม้ระดับสูง แปดสิบ แล้วก็กล่อง skill ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกองทุนจำกัดเวลานะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของ Primal Deca นะครับ สิบ ชิ้น ได้เพชร หนึ่งพัน ด้วย ก็ซื้อในราคา หกพันสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเติมเพชรก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ต่อมานะครับ มีหีบเซอร์ไพรส์นะครับ หีบเซอร์ไพรส์วันนี้ครับ เจ็ดพัน เพชรเนี่ยจะเป็นบัตรแฟชั่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะเปลี่ยนอีกนะครับ แล้วก็มะรืนมันก็จะเปลี่ยน สามวันอย่าง สามอย่างเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สมบัติโชคดีนะครับ ก็สมบัติโชคดีก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ อ่า สุ่มหมุนนะ เดี๋ยวผมกดฟรีไปก่อน ก็จะมีพวกบัตรนะครับ อ่า ได้หินเครื่องประดับเนาะ ก็จะมีพวกบัตรแลก อ่า ประดับทันเดอร์นะ เนี่ยทั้งสามอันเลยนะครับ แลกประดับทันเดอร์เนาะ แล้วก็มีหินเพิ่ม speed นะครับ Def Special Attack เอ ที เค เลือด Special Def นะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกเศษชิปทั่วไปนะครับ มีหินดาวหาง ใบแม็ก น้ำยาทองคำ หินทักษะรัดนะครับผมก็เคยสุ่มให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ทางบ้านนะ โอ้โห แม่ง ต้องใช้เพชรโคตรเยอะเลยกว่าจะการันตีกว่าจะได้อะคือแบบเสียเยอะมากนะตรงนี้ ถ้าเกิดใครมีเพชรไม่เยอะก็อย่าเล่นเลยดีกว่านะครับใครมีเยอะก็เล่นได้นะครับตรงนี้นะ ถัดไปก็จะเป็นฟื้นฟูทรัพยากรนะครับก็มาฟื้นฟูทรัพยากรได้ว่าผู้พลังกายพวกแต้มต่างๆ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆก็สามารถฟื้นฟูได้นะครับพลังกายเนี่ยมันให้เราสูงสุดถึงเก้าร้อยหน่วยนะก็ซื้อคืนในเก้าร้อยเพชรนะครับผม ก็พลังกายตัวนี้มาจากไหนก็มาจากการที่เราไม่ได้รับพลังกายตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ถัดไปนะครับก็ไปดูกิจปาฏิหาริย์กันอ่าวันนี้กิจปาฏิหาริย์ครับไอ item ที่เราเติมไปทั้งหลายเนี่ยไอที่เป็นบัตรแฟชั่นเนี่ยก็สามารถแลกเป็นหนังสือกราดอนได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้นนะครับผมรวมไปถึงนะครับ หนังสือกราดอน สองพันห้าร้อย นะครับนี่ครับ แลกเป็นนะครับอาวุธของ อ่ามูเกนไดนานะครับผมอ่ะมาโผล่ตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่ครับไอ้บัตร เครื่องประดับทันเดอร์นะครับสามารถแลกเป็นชุดเครื่องประดับได้ไอ้ตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรมไอ้สมบัติโชคดีเมื่อกี้เนาะก็มาแลกเป็นเซตทันเดอร์ได้นะครับก็เยอะมากเลย ก็แต่ว่ายากเหมือนกันกว่าจะได้ครบนะ ตรงนี้นะ แล้วก็พวกเศษชิป item ต่างๆนี่ครับมาแล้วนะครับในส่วนของกรอบรูปนะฮะกรอบรูปแลกพวก ใบแม็กกรอบรูปแลกพวกหนังสือนะครับมาแล้ว นี่ครับพวกอ่านี่ครับกรอบรูปนะครับที่เราเคยแลกในในกิจกรรม อ่าไอ้นั่นน่ะ เนี่ยกิจกรรมนี้ป้ายการต่อสู้เนาะกรอบรูปต่างๆนะครับแล้วก็มาแลกจากตรงนี้ได้ ถ้าเป็นกรอบรูปแถวบนเนี่ย รู้สึกว่าจะแลกเป็นหนังสือได้ละหกสิบเนาะแต่ถ้าเป็นกรอบรูปเก่าๆก็จะเป็นใบแม็กซ์นะฮะหนึ่งร้อยใบ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับใครมีกรอบรูปตัวไหนมันก็จะขึ้นโชว์สัญลักษณ์ว่าแลกได้นะครับ นี่ครับไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นพวกอ่าหินอัปเกรดเครื่องประดับนี่ครับ กรอบรูปที่เราเติม pass เติมอะไรไปนะครับ ไอ้ที่เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเลเวลร้อยอ่ะนะฮะก็จะแลกเป็นหนังสือได้สี่ร้อยมาแล้วครับอ่าใครที่อยากจะได้หนังสือนะครับก็มาแลกได้เลยนะกลับมาแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็ถ้าเป็นกรอบ รูปแถวบนนะที่เป็นสายฟรีเลเวลร้อยก็จะเป็นร้อยหกสิบนะครับผมตัวนี้ถ้าเดือนไหนมันไม่ได้แจกเป็นหนังสือเลยนะครับ มันก็จะให้เป็นกรอบรูปเราก็ต้องเอากรอบรูปไปแลกนะฮะใครมีกรอบรูปชิ้นไหนนะครับก็เอาไปแลกได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงนี่ครับ ไอตัวคริสตัลอะไรเนี่ยคริสตัลตรงนี้เนาะผมยังไม่เห็นเนาะสามารถแลกเป็นหนังสือได้สี่ร้อยเหมือนกันนะ แล้วก็นี่เลยกรอบรูปพิเศษตรงนี้น่าจะมาจากการเติมหรือเปล่าตรงนี้นะ ก็แลกหนังสือไม่ใช่หนังสือดิ แลกเป็นใบแม็กซ์ได้ถึงหนึ่งหมื่นใบเลยนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอ้มีหลายอันเลยนะเนี่ย ก็จะมีในส่วนของนริศมิลาดนะครับ เอนเต้ใต้ทะเลแล้วก็กราดอนใต้ดินนะแลกเป็นใบแม็กได้ถึง หนึ่งหมื่น ใบเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ก็มาลุ้นกันได้นะครับ ก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าอย่างกรอบรูปใช่ไหม กิจกรรมมันจะอยู่กับเราจนถึงวันพฤหัสเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาสามวัน ถ้าเกิดว่า ภายในสามวันเนี้ย วันศุกร์เนี่ยมันจะมีเทพเข้ามาแล้วก็ให้เราเอาหนังสือกราด้อนไปแลกเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่รีบนะครับ ก็ให้เก็บภารกิจไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดเพชรสิ้นเดือนนะครับ แต่ว่ากรอบรูปที่คุณได้เนี่ยคุณต้องไปแลกที่เดือนหน้าแทน แต่ถ้าใครมีกรอบรูปเดือนที่แล้วนะครับ อยากจะแลกเลยก็แลกได้นะครับ หรือใครอยากได้หนังสือเพิ่มนะครับ คุณก็กดนะครับ กดพาร์ทของเดือนนี้ได้เลยภายในสามวันนี้ คุณก็ได้กรอบรูปสองอันนี้นะครับเนี่ยอันนี้แล้วร้อยหกสิบอันนี้ได้สี่ร้อยคุณก็ไปแลกได้อีกห้าร้อยหกสิบในกิจกรรมกรอบรูปเนี่ยที่ผมกำลังรีวิวอยู่ มันก็ได้กรอบรูปค่อนข้างเยอะนะครับผม ลำพังเนี่ยพาร์ทป้ายการต่อสู้เนี่ยก็ได้ ถ้าเติมเนี่ยก็แปดร้อยสี่สิบแล้วถูกไหม แล้วมีกรอบรูปของเดือนเก่าอีกนะครับร้อยหกสิบ กับบวกอีกสี่ร้อยเนี่ย สมมติเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนตุลาเรามีกรอบรูปบนกับกรอบรูปล่างใช่ไหมก็จะเป็นห้าร้อยหกสิบแล้ววันเดือนนี้อีกแปดร้อยสิบก็เป็นพันอ่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือกราด้อนก็ปลายเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ทั้งเดือนก็หน่อๆก็หลักพันนะครับผมตรงนี้ แต่ถ้าใครมีเพชรไม่ถึงอย่างผมเองผมก็ต้องเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปกดพาร์ทประมาณช่วงที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเหมือนเดิมเพราะผมไม่รีบนะฮะหรือไม่ก็ไปกดใช้เพชรตอนช่วงที่มี disc skill ร้อยเก้าสิบชิ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากิจกรรมมันตรงกันนะครับ เราก็จะได้ทั้ง disc skill ได้ทั้งพาร์ทได้ทั้งของนะครับ แล้วก็เอากรอบรูปหรืออะไรไปแลกหนังสือเดือนหน้าแทนก็ได้ถ้าเกิดไม่รีบ เพราะว่าเทพเดือนนี้เนี่ยมันเป็นอะไร เป็นซีการ์ดแฟร์ถูกไหมฮะ มันไม่ได้เป็น arceus ผู้กำเนิดเหมือนเดือนก่อนๆนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ้าวันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดี